สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ทางช่อง YouTube ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในเช้าของวันศุกร์นะครับ ที่ 24 เมษายนนะครับ 2563 นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ มาแนะนำด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมาอัปเดตรถที่ยังขายได้ประจำวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่รถที่เข้าใหม่ก่อนนะครับ คันแรกนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นยันมา EF494T นะครับ เป็นยันมา49 แรงนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่เองนะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 56 นะครับ คันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ ผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็นผาน 6 นะครับ ผาน 6 ของ CCT นะครับ เป็นผานใหญ่นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะเก็บสีผานให้เป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ชุดท้ายก็เดิมๆนะครับ คันนี้ใช้งานได้แค่ 1,500 ชั่วโมงนะครับ 1,500 ชั่วโมง ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ 315,000 บาทนะครับ แถมจัดส่งให้ฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ส่วนอีกคันนะครับที่เข้าใหม่ก็จะเป็นยันมาตัวนี้ครับ 35 แรงนะครับ ตัวนี้ ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ ติดจอง รถยังมาไม่ถึงนะครับ ติดจองเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจาก จังหวัดสกลนครนะครับ โอนมาจองโดยไม่มาดูรถนะครับ ติดจองกลางอากาศเลยนะครับ ส่วนคันต่อมาที่ยังขายได้นะครับ จะเป็น Kubota L4508 นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 54 นะครับ อุปกรณ์ตัวรถนะครับ แล้วก็ผาน 3 นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาท คันต่อมานะครับที่ยังขายได้นะครับ จะเป็นเจ้าฮีโนโมโต้นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นรถ23แรงนะครับ2สูบ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ราคาคันนี้ก็สบายๆกระเป๋านะครับ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาท ส่วนคันต่อมานะครับ จะเป็นน้อง B นะครับ B2140 นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนแล้วก็ล้อเหล็กกันจมนะครับได้3ชิ้นเลยนะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี57นะครับ อันนี้สภาพเดิมๆสวยมากนะครับ อันนี้คือสีเดิมทั้งคันนะครับ ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท ส่วน พวก L34 นะครับ L34 เมื่อวานมี3คันนะครับ ติดจองไป2คันนะครับเมื่อวานนี้นะครับ คันนี้ก็เพิ่งมาถึงตอนเช้าของเมื่อวานนะครับลูกค้าจากอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับก็มามัดจำให้ถึงร้านเลยนะครับ ติดมัดจำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกคันนะครับ คูโบต้า L34 คันนี้ก็ลูกค้าจาก ทางจังหวัดลพบุรีนะครับ เดินทางมามัดจำเมื่อวานเองนะครับ ก็จะเหลือ1คันนะครับที่ยังขายได้นะครับ L34 ก็จะเป็นคันนี้นะครับคันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี52นะครับ คันนี้ถ้าราคา ตามสภาพนี้ก็จะอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ก็ด้านหน้าผ่านหลังนะครับถ้าราคาเก็บสภาพนะครับเก็บสีเก็บสวยเก็บสภาพให้ก็จะอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ มันจะมี2ราคานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับว่าเหลืออัปเดตนะครับ อัปเดตด้านในว่าเหลือรุ่นไหนบ้างนะครับที่ยังขายได้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ด้านในนะครับ ด้านในส่วนมากก็จะเป็นรถที่ กำลังเก็บงานให้ลูกค้านะครับ ช่วงนี้งาน เก็บสีเก็บงานนะครับเช็คสภาพแน่นเลยนะครับ วันนี้ก็จะส่งให้ลูกค้า2รายการนะครับวันนี้ก็รถออกไปแล้วนะครับ จะส่งทะเลทอง35แรงนะครับ แล้วก็คูโบต้า LC 508นะครับ ทะเลทองก็ ลงที่จังหวัด อำเภอโชคชัยนะครับโคราชนะครับ แล้วก็ L45 ก็ลงที่หนองกี่นะครับบุรีรัมย์นะครับ คันนี้ก็จะเป็น L3408 นะครับคันนี้ลูกค้าจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับมัดจำไว้นะครับ เก็บงานยังไม่เสร็จนะครับ คันนี้ก็ เป็น L45 นะครับ อันนี้คือลูกค้าจาก อำเภอแก่งค้อนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับกำลังเอามาล้างเก็บสีเก็บสภาพนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าจากอำเภอห้วยเม็กนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าจากอำเภอ พลนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้เป็น DI Special นะครับ45นะครับ ส่วนคันนี้ยังไม่มีคนจองนะครับคันนี้เพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวเก็บสีเก็บสภาพเสร็จนะครับถึงจะ เปิดราคานะครับ ส่วนคันนี้นะครับจะเป็น ยันมา EF 352นะครับ ปกติจะติดมัดจำแล้วนะครับอันนี้ ลูกค้าจะเปลี่ยนคันใหม่นะครับ ถือว่าหลุดจองแล้วกันนะครับ ถือว่าหลุดจองแล้วกัน คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี52นะครับ ก่อนด้านหน้าผ่านหลังนะครับ ราคาตามสภาพนี้ก็อยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทนะครับ ลูกค้าอยากได้รุ่นที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ ถือว่าหลุดจองแล้วกันนะครับ 165,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Kubota L3608 SP นะครับ คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเก็บสภาพนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับเดี๋ยว ลูกค้าจาก จังหวัดอุบลนะครับอุบลราชธานีนะครับโอนมัดจำโดยไม่มาดูรถนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีคูโบต้า L4508 นะครับ เข้ามาเพิ่มอีก1คันนะครับ เข้ามาถึงช่วงบ่ายๆนะครับ ส่วน L36 นะครับ ก็จะเข้ามาประมาณวันอาทิตย์นะครับ L3608 นะครับ ตอนนี้ L36 อยู่ในร้านติดจองหมดแล้วนะครับ L36 ยันมา39นะครับ ติดจองหมดแล้วนะครับ L36 ก็จะเข้ามาใหม่วันอาทิตย์นะครับ ส่วนยันมา39ไม่มีโปรแกรมจะเข้านะครับ เดี๋ยวถ้า มีแผนจะเอารถเข้ายันมา39เข้าก็จะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็สามารถ โทรสอบถาม โทรนัดดูรถ หรือโทรจองได้นะครับ ที่เบอร์ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ 088 328 5315 นะครับ ปกรณ์แทรกเตอร์จะตั้งอยู่บ้านม่วงนะครับ ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ หรือลูกค้าท่านไหนมาไม่ถูกก็สามารถ add ไลน์นะครับ มาที่เบอร์นี้ได้นะครับ add ไลน์มาขอตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาเพิ่มยังไงนะครับ มีความเคลื่อนไหวยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ